หยุดทำไมอะพี่แคล้ว
ที่หยุดอะ ก็เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนสิวะ
เอ้า แล้วนี่เราจะไปไหนกันล่ะพี่
ยังไม่รู้เว้ย
นี่ พวกนายอ่ะ ฉันมีข้อเสนอ เอาแบบนี้ไหม พวกนายพาฉันไปส่งที่ชานเมือง หรือไม่ก็ย้อนกลับไปส่งห้วยมาลัยก็ได้อ่ะ ทิ้งฉันไว้ที่นั่นแล้วพวกนายก็หนีไปซะ ฉันจะบอกพ่อไม่ให้เอาเรื่องพวกนายตกลงไหม
ไม่ ฉันไม่มีทางไว้ใจใครง่ายๆอีกแล้ว ดูไอ้ดอนสิฉันอุตส่าห์ไว้ใจมัน มันทั้งหยามทั้งค่ายแหลม
ใช่พี่ ขืนเรากลับไปเนี่ยเดี๋ยวได้ตายไงไอ้แหลมแน่
ก็นั่นมันเขาอะไม่ใช่ฉัน และอีกอย่างสองคนนั้นก็เป็นคนของประหลัด ไม่ใช่คนของพ่อฉัน ฉันขอถามอะไรเรื่องหนึ่งสิ คนที่ชื่อแหลม พูดเรื่องจริงใช่ไหมเมื่อคืนน่ะ
เธอไม่ต้องรู้หรอก เพราะฉัน ไม่มีทางปล่อยเธอไปหรอก ไป
ไป
เร็ว เร็วๆสิ
ไป
BUGABOOTV